กราบสวัสดีรวงครับผมทำตั้มครับกลับมาเจออีกครั้งกับการพรีวิวแล้วกันจริงๆเรียกว่ารีวิวก็ได้นะครับเพราะว่าเราได้แกะกล่องไปใช้กันแล้วประมาณ 1 วันถ้วน <laughs> คุณจะติดรอเรือทำไมกันเนี่ยเล่าเหตุการณ์ก่อนที่มาและความสำคัญคือผมเนี่ยให้ทีมงานเนี่ยทำคลิปพรีวิวไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใช้งานไปได้วันหนึ่งเนี่ยนะครับมันอัปเดตแล้วไอ้ที่เราด่ากันไว้ในคลิปพรีวิวเนี่ยครับมันแก้หมดแล้วก็เลยแบบไอ้เชี่ยทำไงดีวะอ่ะอัดใหม่แล้วกันก็เลยกะบอกทีมงานว่าเอ้ยงั้นเดี๋ยวรอรีวิวแล้วกันไม่ต้องรอพรีวิวนะครับผมเนี่ยกำลังไปพักผ่อนอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับฟังช้าๆนะผมให้รถสไลด์เนี่ยครับเอารถ BMW Z4 ของผมเนี่ยขึ้นสไลด์จากกรุงเทพไปส่งที่ชลบุรีเพราะว่าผมเนี่ยรออยู่ที่ชลบุรีเรียบร้อยแล้วค่าส่งไปประมาณ 3,500 บาทไปส่งเมื่อตอนเย็นประมาณ6โมงเย็น5โมงเย็นนะครับเสร็จปุ๊บผมขับวนอยู่ในนั้นได้แป๊บเดียวนะครับมีน้องคนนึงทักมาใน IG ผมบอกพี่ผมเนี่ยรอดูพรีวิวพี่ตั้งแต่วันที่ 19 แล้ว เมื่อไหร่พวกมึงจะลง <laughs> ผมนี่แบบโอ้โห กูทำอะไรลงไป กูทำให้คนคนหนึงต้องรอตั้งหลายวันเชียวเหรอวะโหแบบคือผมเฟลเลยผมบอกกับตัวเองเลยได้น้องเดี๋ยวพี่จะทำให้ผมอ่ะคือผมเพิ่งเอารถสไลด์จากกรุงเทพอ่ะคุณคิดภาพตามนะครับเอารถสไลด์จากกรุงเทพมารับรถผมไปส่งที่ชลบุรีให้ผมได้ขับเล่น <laughs> ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งผมต้องขับรถคันนั้นกลับมาที่กรุงเทพเพื่อจะมานั่งถ่ายคลิปในวันนี้นะครับผมจะไม่มีวันหักหลังคนดูผมเด็ดขาดถ้าเขาอยากดูเขาต้องได้ดูเสียเงินช่างมันนะครับแต่เสียความมันไม่ได้ <laughs> สโลแกนเราเป็นยังไงล่ะขอบคุณน้องน้องอะไรสักน้องนึงอ่ะเดี๋ยวขึ้นชื่อมาให้นะครับทักเข้ามาใน IG นะครับมาขอคลิปผมตอนประมาณ3 ทุ่มแล้วผมต้องขับรถกลับจากหาดไม่ใช่หาดบางแสนด้วยดิหาดอะไรนะเหนือเหนือ สักหาดหนึ่งอะที่มันมีเหนือเหนือเพื่อคนดูครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ดูคลิปนี้นะฮะผมจะตามไปเผาบ้านคุณโดยเฉพาะไอ้หนุ่มคนนั้น <laughs> Redmi Note 10 นะครับถามว่าผมซื้อที่ไหนนะครับผมซื้อที่ชลบุรีครับเป็นโรบินสันสาขาอมตะคือต้องบอกว่าด้วยความบังเอิญจริงๆนะครับพอดีไปเดินห้างแล้วก็ไปดูนู่นดูนี่ตามสไตล์ผมอยู่แล้วแล้วก็น้องพนักงานเขารู้จักผมก็เลยอ่ะเอา Redmi Note 10 มาเครื่องหนึ่งจะซื้อก็เลยได้เวอร์ชั่นที่เป็น RAM 6 ROM 128 มานะครับราคา 5,999 บาทแล้วก็ในกล่องเนี่ยมันไม่แถมหูฟังน้องเขาอยู่ที่บูธ Jmart เขาเลยแถมหูฟังบลูทูธของ Jmart มาให้ด้วยเดี๋ยวขึ้นมาให้นะครับก็ขอบคุณน้องเขามากยังไม่ได้ถามชื่อเลย Redmi Note 10 นะครับเป็นตัวคุ้มในช่วง rate ราคาประมาณ 5,000 บาทนะครับ Snapdragon 678 หน้าจอเป็น AMOLED พร้อมกับแบตเตอรี่ 5,000 พร้อมกับ fast charge 33 วัตต์พร้อมกับกล้องหลัง 48 ล้านพร้อมกับการถ่าย 4K พร้อมกับ Android เวอร์ชัน11 พร้อมกับ RAM 4 ROM 64 ในราคาแค่ 4,999 บาทและถ้าเกิดคุณเพิ่มอีก 1,000 บาทคุณจะได้ RAM 6 ROM 128 กิกโคตรของโคตรของโคตรคุ้มผมเองเนี่ยรีวิวมายังนึกไม่ออกไปเอากำไรจากตรงไหน <laughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเท่าที่ไปลองใช้งานมาวันหนึ่งเนี่ยผมอยากจะบอกว่าบางอย่างแรงม้าเยอะกว่าแรงโม้บางอย่างแรงโม้เยอะกว่าแรงม้าเดี๋ยวจะมาเล่าได้ฟังกันเดี๋ยวมาดูของแถมให้ในกล่องก่อนนะครับอันนี้ผมซื้อที่ Jmart นะครับซื้อราคาเต็มเลยไม่มีการขอส่วนลดใดๆทั้งสิ้นนะครับขอน้องเขาอย่างเดียวคือขอถุงแถมมาให้หน่อย <laughs> น้องก็แถมถุงมาให้อีกอันหนึ่งนะครับมี3สีมีสี grey สีขาวแล้วก็สี Lake Green ซึ่งสี Lake Green เนี่ยเป็นสีที่เขาเปิดตัวนะครับผมก็เลยเลือกมาแล้วก็ถ้าเป็น Jmart สาขาที่ผมซื้อนะสาขาโรบินสันอมตะเขาก็จะแถมตัว True Wireless ที่เป็นโลโก้ของ Jmart มาด้วยนะครับอันนี้แนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ซื้อออนไลน์ซึ่งซื้อออนไลน์ก็ได้ซื้อออฟไลน์ก็ดีนะครับถ้าเกิดว่าซื้อออนไลน์เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับซื้อออนไลน์เนี่ยบางทีเราได้ราคาที่ถูกกว่าแต่ว่าคุณจะต้องกด add หูฟังมาด้วยเพราะในกล่องมันไม่แถมหูฟังมาให้นะครับแต่รุ่นนี้ดีอย่างปกติแล้วเนี่ย xiaomi รุ่นราคาถูกๆครับมักจะไม่แถมตัวเคสกับฟิล์มมาให้แต่ว่าตรงนี้เนี่ยคุณสังเกตดูว่าผมใส่เคสใส่ฟิล์มเรียบร้อยแล้วนี่เป็นไงเคสฟิล์มมีมาให้พร้อมใช้นะครับไม่ต้องซื้อเพิ่มเนาะตัวเคสที่ให้มาก็ดูดีเลยนะครับคือพอที่จะปกป้องเครื่องได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ได้กันเลนส์กล้องทั้งหมดหรอกนะครับแต่ว่ามีการเว้าตรงตูดตรงไรให้ก็ถือว่าดีนะครับฟิล์มติดมาให้ก็เป็นฟิล์มพลาสติกทั่วๆไปไม่ได้ดีอะไรมากมายนี่ผมใช้มาวันเดียวเองเป็นรอยละเห็นไหมแนะนำว่าเก็บตังค์อีกนิดนึงนะครับกดใน Shopee ใน Lazada ก็ได้เอาฟิล์มกระจกมาติดเป็นฟิล์มด้านได้ก็จะดีสิ่งที่ผมประทับใจคือหัวชาร์จที่เขาให้มาครับเป็น USB Type A แล้วก็สายเนี่ยใหญ่แล้วก็ยาวมากนะครับใหญ่ยาวราวสัตว์ป่าสีก็เป็นสีส้มๆแบบนี้สวยมากนะครับ Redmi ตอนนี้เขาให้หัวที่เป็นสีแบบนี้มาเยอะแล้วนะผมชอบนะสายแน่นหนาผมชอบไม่ได้ดูก้องแก๊งเลยนะครับแล้วก็อันนี้คือพระเอกของเราครับ33 วัตต์คุณสามารถชาร์จแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมใน Redmi Note 10 ตัวนี้นะครับจาก 0 จนถึง 50% ใช้เวลาแค่ 25 นาทีเท่านั้น แล้วก็แบต 50% เขาเนี่ย confirm เลยว่าอยู่ได้วันหนึ่งสบายๆ ถ้าคุณไม่เล่นอะไรเยอะนะครับ เมื่อก่อนถ้าเราจะซื้อ Redmi หรือว่า Xiaomi นะครับ สมมุติว่าเครื่องมันรองรับ fast charge 27 วัตต์ เมื่อก่อนเขาเป็น 27 นะครับ เขาจะให้หัวชาร์จแบบ 18 วัตต์มา ถ้าคุณอยากใช้ให้มันเต็ม power มัน คุณต้องไปซื้อหัวชาร์จเพิ่มอีกประมาณ 200-300 หรือบางแบรนด์นะครับ แม้กระทั่ง Xiaomi เองในต่างประเทศนะครับ ก็ตัดหัวชาร์จให้แค่สายชาร์จ บางทีสายชาร์จก็ไม่ให้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ย แต่ว่ารุ่นนี้แม้ว่าจะเป็นรุ่นราคาถูกแค่ 4,900 เขาก็ให้มาแล้ว คุณหักง่ายๆเลยนะ คุณหักค่าเคสค่าฟิล์มนะครับทิ้งไป 200 คุณหักค่าหัวชาร์จ ค่าสายชาร์จ ทิ้งไปอีกประมาณ 1,000 อะรวมๆแล้ว 1,000 คุณดูดิสิ่งที่เขาให้มาหัวชาร์จ 33 วัตต์นี่ไม่กิ้งก้องนะ กิ้งกล่องแก้ว เอ้ย <laughs> คือดีเลยแหละ อันนี้คือสิ่งที่ผมประทับใจ อุปกรณ์ accessory พื้นฐานให้มาครบ ขาดอย่างเดียวคือหูฟัง ซึ่งเขาไม่แถมมาตั้งนานแล้วนะครับนี่ไฮไลท์ของรุ่นนี้นะครับผมแกะมาเล่นแล้วก็คือจอ AMOLED นะครับ 6.43 นิ้วเป็น Dual Speaker ด้วยนะครับ คือมีลำโพงคู่มาให้นะ คุณอย่าทำเป็นเล่นกับเขานะ แล้วก็มี fast charge แบต 5,000 Snap 678 นี่นะครับ จะไปสู้กับตั้น 5678 หรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับ แล้วก็มีเลนส์กล้อง 48 ล้าน Quad Camera มาให้พร้อมกับเลนส์ Ultra Wide and Macro Lens นะครับ นี่เป็นไงล่ะ โม spec ไปทีหนึ่ง เครื่องที่ผมซื้อมานะครับ ตอนที่ผมไปซื้อเนี่ยน้องเขาบอกว่ารุ่น RAM 4 ROM 64 มันหมดนะครับ มันเหลือแต่ 6 กับ 128 ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณมีงบเท่านี้จริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ การเพิ่มเงินอีก1,000แล้วได้ RAM 6 ROM 128 มันก็แลดูจะคุ้ม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย มันจะตะขิดตะขวงใจอะว่าไอ้เหี้ยเฮ้ยกูเพิ่มตังค์อีก1,000ไปเอา Poco X3 Pro ดีไหมนะอะไรเงี้ยเออมันก็แบบเหลื่อมๆกันอีก แต่ถ้าเกิดว่าเราเอารุ่นเริ่มต้นเงี้ยมันห่างกันอยู่ประมาณ 2,000 gap 2,000 เนี่ยสำหรับคนที่ไม่มีตังค์อย่างผมเนี่ยถือว่าเยอะดังนั้นผมก็จะไม่รู้สึกอะไรมาก ก็แล้วแต่คนจะซื้อถ้ารุ่น RAM 6 ROM 128 มันลดราคาลงมาเหลือประมาณสัก 5,500 อะไรเงี้ยเออก็ค่อยว่ากันมันก็จะยิ่งคุ้มไปอีกแต่ว่าโดยส่วนตัวผมนะ ถ้าแนะนำเอา RAM 6 ROM 128 จะดีกว่า เพราะว่ามันเพิ่มอีกนิดนึงคุณได้สิ่งที่มันไม่สามารถอัปเกรดทีหลังได้นะครับ spec แบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเผื่อใครที่แบบไม่ได้ตามมาแบบว่าไม่ได้แบบเป็นคนแม่นส spec มากเนาะเดี๋ยวผมเปิด Google ให้ดูเลยกัน แมนแมนฮะช่องนี้เราแมนแมนกัน spec โดยคร่าวๆนะครับของ Redmi Note 10 เนาะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.43 นิ้วนะครับความละเอียดเป็น Full HD Plus แล้วก็เป็นหลุมในจอเหมือนกับรุ่นที่แล้วนะครับใน Redmi Note 9 เนาะจอเนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบกับ gen ก่อนหน้านี้เนี่ยครับตัวนี้จะเป็นจอที่ดีกว่า gen ก่อนหน้านี้เป็นจอ IPS ตัวนี้เป็นจอ AMOLED แต่ก็ยังเป็น 60 Hz อยู่แต่ไม่เป็นไร ผมไม่ซีเฮียให้จอ 60 มาแต่เป็น AMOLED ดีกว่า 90 ที่เป็น IPS เชื่อผมเอาไปดูหนังฟินกว่าเยอะนะครับ CPU ให้มาเป็น Snapdragon 678 นะครับก็เล่นฮอนเก่งมากเงย <laughs> อันนั้นตั้น 5678 นะครับก็แรงพอที่จะเล่นเกมอย่าง RoV PUBG Free Fire ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นเกมระดับสูงมากกว่านี้มันไม่ไหว เพราะว่ามันเป็น CPU ที่เป็น gen เก่าอยู่ คือมันแลดูเป็น gen ใหม่ใช่ป่ะ แต่จริงๆแล้วมัน based on มาจากพวก 865 แล้วก็มาอัพ clock speed มาเพิ่มนู่นนี่นั่นเอานะครับ มันก็เลยแรงในเกณฑ์ที่มันแบบจำกัดจำเขี่ยด้วยนิดนึงนะครับ แรมก็ให้มา 4 64 หรือ 6 128 กล้องหน้าให้มา 13 ล้านนะครับ แล้วก็กล้องหลังเนี่ยเป็นไฮไลท์เลยคือมีเลนส์หลัก 48 ล้านมาให้นะครับ มีเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านมาให้ มีเลนส์ macro 2 ล้าน แล้วก็มีเลนส์ depth 2 ล้านนะครับ ซึ่งเลนส์กล้องหน้าถ้าเทียบกับตัวรุ่นพี่เขาอย่าง Redmi Note 10 Pro นะครับ กล้องหน้าตัวนี้ก็จะด้อยกว่า แต่เพียงพอแหละสำหรับการเซลฟี่ทั่วไปนะครับ กล้องหลังก็ให้มาเป็น 48 ล้าน รุ่นพี่เขาอย่าง Redmi Note 10 Pro ก็จะให้มาเป็น 108 ล้าน เลนส์ Ultra Wide ก็จะดีกว่า เลนส์ macro ก็จะดีกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วผมว่าเอาตัวนี้ก็เหลือเฟือละนะครับ ไม่ต้องไปจูนถึงขนาดนั้น เพราะถ้าเกิดว่าคุณไปเล่นระดับนั้นแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมี Poco X3 Pro มาค้ำคออยู่อีกอ่ะคิดเยอะอีก <laughs> เอาไปเนี้ยจบกว่านะครับ ก็ถูกด้วยนะครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมพร้อมกับ fast charge 33 วัตต์ให้มาเลยในกล่องนะครับ มี fast charge ที่สามารถใช้งานได้แบบจริง ๆ จังๆ ที่ตูดนะครับ เป็นพอร์ต Type C นะครับมีลำโพงแบบลำโพงคู่มาให้อย่าทำเป็นเล่นนะลำโพงคู่นะแล้วก็แจ็ค 3.5 มิลมี IR อินฟราเรดมาให้สำหรับคนที่เป็นสาวกมีและต้องการใช้แทนรีโมทแอร์คุณไม่จำเป็นจะต้องพกรีโมทแอร์อีกแล้วคุณไม่จำเป็นจะต้องพกรีโมททีวีอีกแล้วไอ้สองอย่างนี้จะรวมกันมาอยู่ในหัวนี้หัวเดียวตัวนี้ก็ยังมีมาให้อยู่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับนี่เป็นจุดหนึ่งที่ผมชอบนะแล้วก็ตัวนี้ยังมีมาให้อยู่นะครับเวอร์ชัน Android เป็นเวอร์ชัน11นะครับแล้วก็สิ่งที่ผมไม่ชอบใน spec มันอย่างเดียวเลยนะทั้งตัวมันเลยเนี่ยมีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นที่ขัดใจผมเหลือเกินนะครับคือผมเป็นคนที่ถนัดมือซ้าย และสแกนนิ้ว <laughs> แม่งอยู่ด้านขวาคือผมจะต้องปลดล็อกด้วยวิธีการแบบนี้ครับ เนี่ยแล้วมันก็ไม่ได้เร็วมากคุณดูความเร็วมันนะ เนี่ยมัน คือในปี 2021 เนี้ยเราควรจะเร็วกว่านี้ได้แล้วอันนี้มันแบบ UI แม่งแบบอะไรก็ไม่รู้นะครับผมต้องปลดล็อกแบบนี้นี่คือคนถนัดมือซ้ายจะรำคาญกันแต่คนถนัดมือขวาคุณ skip ข้ามไปเลยครับตรงนี้ไม่จำเป็นนี่คืออย่างเดียวที่ผมไม่ชอบนะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นจอ AMOLED ครับมันสามารถที่จะใช้งาน Always on Display ได้ผมไปเซต Always on Display ไว้นะครับซึ่งฟีเจอร์นี้เนี่ยถ้าคุณเป็นจอ AMOLED มันจะใช้ได้ตัวนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับกินไฟน้อยเนาะแค่นี้ spec โดยคร่าวๆ <laughs> ทีนี้หน้าตา UI มันเนี่ยคือ wallpaper มันอย่างแรกก่อนเลยนะ wallpaper ที่มันให้มาครับแม่งดูแบบดูบ้านๆน่ะคือผมจะใช้คำพูดยังไงให้มัน soft ดีวะคือมันดูแบบเฉยๆดูเอ่ยเฉยคือดูไม่มีความ active ใดๆเลยนะครับแนะนำว่าถ้าเกิดว่าซื้อไปนะครับสิ่งที่ควรจะทำอย่างแรกคือเปลี่ยน wallpaper ก่อนเพราะว่าผมไม่ชอบ wallpaper นี้เลย wallpaper ที่มันให้มาอะไรเงี้ยสวยๆเยอะแยะเห็นไหมไม่เลือกมาวะพี่เนี่ยแลมโบอะไรเงี้ยติดมาสวยๆเยอะแยะคือมันมี wallpaper ให้เลือกในธีมของมันเยอะมากนะครับแต่ว่าผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงอันที่เซตมามันถึงเซตแบบไม่สวยคือจอมันผมว่าใช้ได้ระดับหนึ่งเลยนะคือเมื่อเทียบกับ rate ราคานี้ถือว่าดีเลยแหละแต่ว่าเซตมาให้ค่อนข้างที่จะดูแบบธรรมดาธรรมดาไปหน่อยอะตั้งทั้งสองเลยแล้วกันให้ดูแบบโทนฟ้าๆเขียวๆตามเครื่องเขานะครับนี่ดูดีอยู่ดูดีอยู่ดูดีกว่าเดิมเยอะหรือเปล่าวะ <laughs> หรือคิดไปเองแต่คือจอมันสวยครับตัวหน้าจอเขาเนี่ยขนาดจะเล็กกว่ามาตรฐานนิดนึงในปี 2021 นี้เนี่ยเราจะเจอหน้าจอขนาด 6.5 6.7 กันมากแล้วใน rate ราคา 5,000 6,000 นะครับตัวนี้เนี่ยจะเล็กลงมานิดนึงแล้วก็ตรงขอบข้างล่างจะหนาหน่อยแต่ว่าคุณอย่าลืมว่ามันราคาถูกแล้ว spec มันดีผมว่าปล่อยผ่านได้อีกอย่างคือน้ำหนักมันเบามากนะครับน้ำหนักมันประมาณ190 เท่ากันเลยกับ iPhone 12 อ่ะแล้วการจับถืออะไรมันผมว่ามันดีนะคือมันพกง่ายในความรู้สึกผมมันแลดูแบบมันพกง่ายแล้วก็ 6.43 กับ 6.5 ในความรู้สึกผมไม่ค่อยต่างกันอย่างมีนัยยะผมเล่น 6.5 มาหลายตัวครับผมว่าพอๆกันไม่ได้ต่างอย่างมีนัยยะดังนั้นไม่ต้อง worry เรื่องนี้มากความสว่างของจอ AMOLED ผมต้องบอกก่อนอันนี้เราแบบแมนๆคุยกันคือจอ AMOLED ตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบกับ AMOLED แพงๆนะครับสมมุติว่าพี่ชายคุณใช้ พวก Galaxy S21 อยู่หรือว่าใช้Mi 11 อยู่อะไรเงี้ยพวกนั้นจอจะดีกว่าอีกระดับหนึ่งอันนี้มันจะได้ประมาณสัก 80% โดยเฉพาะเวลาคุณไปออกกลางแดดเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่าจอตัวนี้มันจะสว่างกว่า IPS ประมาณสัก 10-20% แต่เวลาเราไปเทียบกับ AMOLED แพงๆแล้วเนี่ยตัวนี้มันก็สู้ไม่ได้แต่ราคามันแค่ 4,900 อ่ะโอ้โหมึงอย่าไปเค้นกับมันเยอะพี่ได้แค่นี้คือดีแล้วนะครับแต่ก็ต้องบอกไว้ feeling การ touch ก็ธรรมดานะครับไม่ได้ดีเวอร์วังไม่ได้ติดนิ้วอะไรมากมายนักเหมาะสมกับราคาแต่สิ่งที่ผมชอบคือมอเตอร์สั่นมันดีครับมอเตอร์สั่นมันดีมากนะคือถ้าเกิดเทียบกับ Oppo เทียบกับ Realme อะไรเงี้ยโอ้โหไม่ต้องสืบครับอันนี้ดีกว่าเยอะในคำว่าแบรนด์จีนด้วยกันคือต้องไปเทียบกับพวก Samsung อ่ะคืออาจจะได้สักประมาณ 90% ของ Samsung ใน rate ราคานี้อ่ะผมใช้คำนี้แล้วกันเนาะเพราะว่า Samsung มันมอเตอร์สั่นดีจริงถ้าใครชอบ feeling สั่นดีๆเวลาพิมพ์อะไรเงี้ยจัดได้เลยมอเตอร์สั่นดีมากแล้วก็จอใหญ่เวลาพิมพ์อะไรเงี้ยครับมันพิมพ์ง่ายอันนี้ผมชอบนะครับเรื่องมอเตอร์สั่นเรื่องของการสั่งงานอะไรเงี้ยติดใจผมมากนะครับหลังจากใช้งานมาวันหนึ่งไม่หงุดหงิดเลยนะครับเรื่องของกล้องแล้วกันเดี๋ยวจะลองกล้องให้ดูเพราะว่าเรื่องของการเล่นเกมอะไรเงี้ยผมยังไม่ได้ทดสอบนะครับเพิ่งแกะมันมาเล่นเพิ่งลองเอาไปใช้งานกล้องมันเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังว่าวันแรกๆเนี่ยกล้องแม่งแย่มากนะครับผมเปิดไปให้ดูเนี่ยผมรอไปถ่ายที่ห้องคือผมกำลังอยู่ที่จังหวัดชลบุรีอยู่ในห้องพักใช้กล้องโซนี่ในการถ่ายนู่นนี่นั่นแล้วคือมันเป็น feeling แบบวุ้นๆน่ะเข้าใจความหมายป่ะผมเจอกล้องที่เป็นวุ้นๆมาเยอะแล้วคุณดูการเกลี่ยผิวแม่งดิคือมันดูไม่ได้เลยครับผมก็เลยบอกไปในรีวิวว่ามันไม่ work นะการวัดแสงแย่นู่นนี่นั่นนะครับแต่พอเอาไปใช้งานมานะครับไปอัปเดตมาวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับสิ่งที่ผมเจอคือการเบลอหลังดีขึ้นการทำหน้าชัดหลังเบลอดีขึ้นสีดีขึ้นแต่ว่า HDR ก็ยังไม่ได้ฉลาดอยู่นะครับการโฟกัสอะไรก็ยังดูเฉยๆอยู่แต่ว่าผมพอจะเล่า feeling กล้องมันได้คร่าวๆว่าภาพนิ่งมันเนี่ยนะครับทั้งกล้องหน้ากล้องหลังอยู่ในเกณฑ์ปกติเมื่อเทียบกับ rate ราคานี้คุณอย่าไปคาดหวังว่าหูมันให้กล้องหน้า13ล้านมามันให้กล้องหลัง48ล้านมามันจะถ่ายรูปสู้กับพวกราคา10,000ได้ผมบอกเลยว่าไม่นะครับเดี๋ยวรอดูรีวิวเต็มแล้วกันเดี๋ยวจัดมาให้เทียบกับตัวแพงๆยังได้เลยแต่ว่ามันไม่ได้โหดขนาดนั้นนะครับกับงานวิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังนะครับเท่าที่ไปลองใช้งานมาตอนแรกเนี่ยงานวิดีโอแม่งแย่มากคือคิดว่ามันควรจะดีกว่านี้แล้วมี่เนี่ยเหมือนมีจิตวิญญาณอยู่ทุกที่อะครับพอเราบ่นไปปุ๊บอัดรีวิวปุ๊บส่งตัดต่อไปปุ๊บไปเที่ยวเล่นปุ๊บแม่งอัปเดตปั๊บอัปเดตในห้างด้วยตอนกูกำลังกินสตาร์บัคอยู่อัปเดตเสร็จปุ๊บเปิดกล้องขึ้นมาปั๊บเฮ้ย กล้องมันดีขึ้นว่ะจนแบบไม่ได้ละบอกทีมงานหยุดก่อน <laughs> คือเราจะโกหกคนดูไม่ได้บอกหยุดก่อนเดี๋ยวเอารีวิวเลยดีกว่าเพราะว่าอัปเดตปุ๊บกล้องมันแบบหน้ามือเป็นหลังมือใครได้ใช้ซอฟต์แวร์ที่เป็นรุ่นแรกครับหรือว่าคนที่รีวิวไปก่อนหน้านี้ บอกเลยว่าซวยเพราะต้องไปทดสอบใหม่ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาความจริงกับเขานะเพราะจริงแล้วเนี่ยพอมันอัปเดตใหม่ปุ๊บอะครับ auto focus ตอนกลางวันดีขึ้น noise น้อยลงนะครับแล้วก็มีกันสั่นมาให้ในบาง ในบางความละเอียดที่เรา setting ได้ รวมถึงเลนส์ Ultra Wide ครับดีขึ้นคือแบบอะไรวะเนี่ยตอนแรกไม่เห็นมีอย่างนี้เลย คือมันอัปเดตตอนที่ผมกิน Starbucks อยู่ครับประมาณ 2 รอบ แล้วแม่งเหมือนอีกเครื่องหนึ่งเลยตกใจมาก <laughs> ก็เลยมาบอกเล่าให้ฟังว่าเออเฮ้ยกล้องมันเนี่ยน่าสนใจแล้วตอนแรกผมเฉยๆแต่อย่าไปคาดหวังมันจะสู้กับราคาหลักหมื่นได้ ผมลองแล้วนะครับ มันอยู่ประมาณสัก 6,000 ถึง 7,000 มันสู้ได้หมด แต่ถ้าเกิดว่าเกินกว่านี้เนี่ยมันสู้ไม่ได้แล้วนะครับ เรื่องของความคม เรื่องของเลนส์ ultra wide ที่ไม่ได้ดีมาก เรื่องของเลนส์ macro ที่ไม่ได้ดีมากอะไรเงี้ยก็ต้องว่ากันไว้ตามเนื้อผ้า เดี๋ยวรอดูรีวิวเต็มแล้วกัน กับอีกจุดหนึ่งที่ไปเจอมาแล้วแบบเอ้ย อันนี้ประทับใจคือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ คือผมเป็นกังวลอย่างหนึ่งว่าแบตเตอรี่ที่มันให้มา 5,000 มิลลิแอมเนี่ยครับ พอมันจับคู่กับ Snapdragon 7 675 678 ไอ้ยี่เอาไหม <laughs> พอมันจับคู่กับ Snapdragon 678 แล้วเนี่ยนะครับ มันจะกินพลังงาน เพราะว่า Snapdragon 678 เนี่ยมัน base มาจาก 665 665 มันเป็นเทคโนโลยีการผลิตแบบ 11 นาโนเมตร ไอตัวเนี้ย 11 นาโนเมตรนะครับ คุณรู้หรือเปล่าว่า rate ราคานี้ถ้าเป็น MediaTek คุณจะได้ 7 นาโนเมตรแล้ว เข้าใจความหมายปะดังนั้นเทคโนโลยีการผลิตมันคนละแบบกัน architecture คนละเรื่องเลยครับ ตัวนี้กินไฟกว่าแน่นอน แต่ยังดีตรงที่ว่าให้จอ AMOLED มา ซึ่งจอ AMOLED ข้อดีคือเวลาคุณเอาไปออกแดด มันจะกินแบตน้อยกว่า IPS หรือเวลาคุณหรี่แสงใช้งานไม่เยอะดูหนังอะไรเงี้ยมันจะประหยัดไฟมาก ที่สำคัญมันเป็นแค่ 60 เฮิร์ตซ์อย่างที่ 2 คือตัวแบตมันให้มาเยอะ 5,000 มิลลิแอมเออเฮ้ยมันน่าจะพอนะ มันคงไม่กินอะไรเยอะ เท่าที่เล่นมานะครับตอนประมาณตอนเที่ยงๆแบตเหลืออยู่ประมาณ 50%ตอนนี้ประมาณเกือบๆ5ทุ่ม6ทุ่ม5ทุ่มก็เหลืออยู่ 33สำหรับผมถือว่าอึดใช้ได้ไม่ได้แย่เลยนะครับแต่มันจะไปลดเร็วเวลาเราไปถ่ายรูปหรือไปถ่ายวิดีโอข้างนอก มันจะแอบลดเร็วนิดนึง ซึ่งต้องไปรอดูในรีวิวเต็ม เพราะว่าผมอยู่กับมันแค่วันเดียว อันนี้คือมันเล่า feeling วันเดียวที่อยู่กับมันเออนึกออกปะ <laughs> ก็เล่าเท่าที่ไปเจอมาแล้วกันนะครับ มีอะไรไหมก็คงไม่มีแล้วอ๋อผมได้ลองต่อเน็ตแล้วก็เข้า Netflix ดูนะครับ สิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์คืออะไรรู้ป่ะ Xiaomi หรือว่า Redmi ก็ตามแต่เนี่ยครับเวลามันเพิ่งเปิดตัวมาใหม่ๆนะครับ Netflix มักจะเป็น Security L3 ตัวนี้ L1 ครับ คุณสามารถดู Netflix ได้เต็มความละเอียดของหน้าจอ นั่นก็คือ Full HD ครับ คุณดูครับ คุณดูคุณเบิ่งให้เต็มตาฮะแบรนด์จีนอื่นๆครับ มาดู Redmi เป็นตัวอย่างครับ นี่ครับ L1 Full HD ปลอดภัยปลอดภัยเชดโดผมบอกเลยไม่ธรรมดานะครับ และลำโพงครับ เป็นลำโพงคู่ไม่ต้องสืบ เพราะมันติดมาเลยหน้ากล่องว่าเป็นลำโพงคู่ 4,900 อ่ะ ให้ลำโพงคู่มาแล้วอ่ะ แล้วดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเปิดเพลงเพื่อนผมให้ดู <laughs> ขายงานเพื่อนก่อนนะครับ เพลงใหม่ก็จะออกแล้วนะฮะเพื่อนบอกมา แต่ว่าเพื่อนบอกมาหลายเดือนแล้วมันบอกเพลงใหม่ก็จะออกแล้ว แต่ยังไม่ออกสักที เพลงนี้แล้วกัน เพลงนี้แล้วกัน ไม่ติดลิขสิทธิ์ คุณสามารถกางให้เต็มได้นะครับ แล้วก็เซตเป็น Full HD
น่ารักจังเลยอ่ะ ขอไลน์ได้ไหมอ่ะ ทนไม่ไหวแล้วอยากได้เธอคนนี้
โห
อยากจับมือเธอมาเคียงข้าง
5,000น่ะ
ทนไม่ไหวแล้วออกอาการแบบนี้อยากจะฉีกยิ้มทำให้ ใจละลาย สวยทุกการจ้องมองน่ารักขนาด
โอ้โห ไม่ต้องรีวิวละเชื่อผมไปซื้อไอ้สัตว์ <laughs> จบ คือลำโพงดี ดังแบบ ปลื้มปิ่มปลื้มปิ่มมากนะครับ ก็เอาเป็นว่าน้องที่ทักมาหาผมนะครับ เมื่อตอนประมาณ 2-3 ทุ่ม แล้วก็ทำให้ผมต้องขับรถจากชลบุรี กลับมากรุงเทพเพิ่งสไลด์รถไปเสียค่าสไลด์รถไป 3,500 นะฮะ มูลค่า 3,500 ของน้องรวมกับค่าเครื่อง 6,000 10,000ที่พี่ต้องจ่ายไป น้องดูด้วย <laughs> ก็ทุกคนไปขอบคุณน้องเขาด้วยแล้วกันนะครับ เจอใหม่ในคลิปหน้า อยากให้เราทำอะไรรีวิวเต็ม คอมเมนต์มาเดี๋ยวจัดให้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ กูจะเที่ยวสักที